สวัสดีค่ะ วันนี้ก็เสาร์ที่ 20 เดือนกรกฎาเนาะ กลางเดือนละ ใกล้จะสิ้นเดือนละ เอามาดูแปลงพริกเนาะ พริก super hot พริก super hot ก็จะมีแบบปักหลักไม่ปักหลักมั่ง ปักหลักแบบนี้ ตัดไผ่ไม่ทันก็ซื้อเพิ่ม ส่วนแปลงโน้นไม่ได้ปักหลัก ด้านโน้น แปลงโน้น ดูแปลงนี้ แปลงนี้ก็โอเคค่อนข้างใช้ได้ นี่ ด้านล่างไม่ได้ตัดแต่งสาวนะ อันนี้ไม่ได้ตัดแต่งสาว เดี๋ยวดูอีกแปลงหนึ่งที่มีตัดแต่งสาว เดี๋ยวไล่ดูแปลงนี้ก่อน อันนี้เป็นพริกขี้หนู super hot พอดีช่องว่างเนี่ยมันเยอะ ก็เลยเอา โหระพามาปลูก โหระพามาปลูก จริงๆปลูกตะไคร้ก็ได้นะ คุณลุงเขาทำยังไงไม่รู้ เขาไม่ค่อยเก่งเรื่องชำนาญ สวนเท่าไหร่หรอก ทำให้ก็ถือว่าดีแล้วเนาะ เนี่ย แกเว้น ระยะเยอะเกินเกือบ2 เมตร ก็เลยเอา โหระพาด้านโน้นก็จะเป็นแมงลักมาปลูกแทรก ปลูกเอาเมล็ดพันธุ์มั่ง ตัดขายให้ ลูกค้ามั่ง อะไรประมาณนี้ นี่ พริกนี้มันจะเป็นลักษณะแบบนี้เนาะ มันจะงอ ไม่รู้มันเป็นที่อากาศไหม พริก super hot วันนี้ก็ค่อนข้างใช้ได้ นี่ดก ดก ส่วนด้านโน้น ก็ไม่ได้ปักหลัก เดี๋ยวไปดู ที่ไม่ได้ปักหลักเนาะ ไม่ได้ปักหลัก ไม่ได้ทำอะไรให้ ปักหลักไม่ทันก็มีส่วน ถอนหญ้ากัน ความดก โอเคใช้ได้ ใช้ได้ แมงลักก็งามงาม นี่แมงลัก ปลูกแทรก รู้สึกว่าจะมีสองแปลงเนาะ มัน ระยะเนี้ยมันเยอะ เสียดายพื้นที่ก็เลยมาปลูกแทรกก็โอเคใช้ได้ เดี๋ยวไปดูด้านโน้น ด้านโน้นต้นจะเล็กนิดนึง พอดีตัดแต่งสาวช้า ต้นเขาก็เลยแบบ ไม่สูง เดี๋ยวให้ดูความดก ใช้ได้นะ ถ้าอากาศไม่ร้อนจัดเท่าไหร่นี่ ความดกคงจะเยอะกว่านี้ เดี๋ยวดูด้านนี้ แปลงนี้ ค่ะดูแปลงนี้ แปลงนี้ก็ ลักษณะเม็ดเขาก็โอเคใช้ได้นะ เม็ดพริก ใช้ได้ อันนี้ไม้ไผ่ แล้วก็สลับกับไอ้ที่ซื้อในร้าน ซื้อในร้านก็ รู้สึกว่าชิ้นหนึ่งก็ประมาณ ถ้ารวมภาษีด้วยก็60 เยน ก็โอเคก็ถือว่า แพงไหมก็แพง ของเกษตรกรญี่ปุ่น แพง บางทีเวลาไม่ทันก็ซื้อเพิ่ม ปีนี้ตั้งใจจะทำปักหลัก แต่ก่อนพริกล้มเนาะถ้าใครติดตามนะ ปักหลักมั่งไม่ปักหลักมั่ง ปีนี้จะพยายาม ทำให้ดีที่สุด รู้สึกว่าจะมีปักหลักประมาณ น่าจะประมาณ200กว่า200กว่า ต้น เดี๋ยวดูด้านนี้ แถวนี้ก็ตัดแต่งสาวมั่ง ไม่ตัดแต่งสาวมั่ง ตัดแต่งสาวไม่หมดก็มี อันนี้ เนี่ย สูง ปีนี้จะได้ยืนเก็บพริกนะ แต่ก่อนนั่งเก็บพริก แปลงนี้รู้สึกว่าจะลงชุดที่สอง ครั้งแรกจะลงสองแปลงเนี่ย สองไม่ใช่สองสามเนาะกับด้านโน้นสามอันนี้ลงทีหลังด้านโน้นด้านโน้นก็ลงทีหลัง เดี๋ยวไปดูด้านโน้น อันนี้คือพริกขี้หนูซุปเปอร์ฮอตส่วนจินดาแดงไม่ค่อยแจ่มเท่าไหร่ปีนี้ ไม่แน่ใจ เพราะจินดาแดงมันเป็นเมล็ดพันธุ์เก็บเองเมล็ดพันธุ์เปิด อันนี้เป็นเมล็ดพันธุ์แบบ เก็บเมล็ดพันธุ์เองไม่ได้ ซื้อทางร้าน ความสมบูรณ์เพศหรือความแข็งแรงมันอาจจะสู้ อันนี้ไม่ได้ จินดาแดงนะ ค่ะด้านนี้ก็ต้นเล็ก ลงอยู่3 ครั้งมั้ง3 ชุดทยอยลง ต้นกล้าโตไม่เสมอกัน ไม่พร้อมกัน นี่อันนี้ ส่วนแปลงนี้จะตัดแต่งสาวนะ จะลง ลองดู ลองประมาณเนี้ยแปลงนี้ทั้งแปลงนะ แล้วก็ด้านโน้น แปลงที่ดูเมื่อกี้เนี่ยนะ ถ้าเราตัดแต่งสาวอะ มันจะเป็นลักษณะแบบนี้ ไอ้โคนต้นเขา เดี๋ยวให้ดูด้านนี้ นะ มันจะโล่ง ตัดแต่งสาวไม่หมดก็มีเห็นไหมมันขึ้นมาใหม่ เดี๋ยวต้องเอาออก บางคนว่าเอาออกมันเสียผลผลิต มันก็มีส่วนแต่อยากให้เม็ดพริกด้านบนอ่ะมันสมบูรณ์ สมบูรณ์ขึ้นมา ก็ค่อนข้างจะโอเคใช้ได้ ที่ญี่ปุ่นจะมีปัญหาเนี่ยเขาเรียกอะไรแมงแคงคาเมโมชิชอบมาตอม ชอบมาตอมแล้วกลัวแบบมันไปดูดน้ำ เขาเรียกอะไร เม็ดพริกนะทำให้เม็ดพริกมัน เสียเนาะเพราะว่าเยี่ยวแมงแคง มันร้อนนะ ถ้าสมัยแต่ก่อนที่เป็นเด็กๆต่างจังหวัดเนาะ อีสานไปจับแมงแคงมือมันเยี่ยวใส่มือมันจะสีแดงสีเหลืองมั้ง ค่ะด้านนี้ก็จะเป็นพริกชุดที่หลังเพาะออกมาช้า น่าจะประมาณเพาะต้นกล้าประมาณเดือนสี่ ไปปลายเดือนสี่ประมาณวันที่24 25นี่แหละ ตอนที่ปลูกก็ต้นกล้าเล็กๆก็เจาะรู นี่ให้ปุ๋ย ส่วนด้านโน้นจะเปิดพลาสติกแล้วก็ให้ปุ๋ยคอก อันนี้คือโซน พริกขี้หนู super hot เดี๋ยวมาดูจินดาแดง ค่ะด้านนี้ก็จะเป็นพริกจินดาแดง จินดาแดงด้านโน้นรู้สึกว่าต้นกล้าโอเคนะ ต้นกล้าโอเค ใช้ได้กำลังโตตอนนี้ กำลังจับดอกจับผล จับเม็ดนิดนึง อันนี้คือจินดาแดง ส่วนด้านนี้ ไม่ค่อยโอเคเนี่ยก็มีต้นกล้าสมบูรณ์ไม่สมบูรณ์มั่ง ตอนที่ปลูกเนี่ยรู้สึกว่าต้นกล้าเขาจะเริ่มโทรมแล้วไม่ค่อยดีเท่าไหร่เดี๋ยวปีหน้าวางแผนใหม่ ปีหน้าเรื่อยๆเนาะชาวสวน ถ้าปีนี้ไม่ได้ก็ปีหน้าที่ญี่ปุ่นน่ะ มันจะไม่เหมือนเมืองไทยเมืองไทยถ้าไม่ได้ วันสองวันหนึ่งเดือนเราดูแล้วไม่ work เราสามารถปลูกใหม่ทดแทนได้ที่ญี่ปุ่นต้องปีหน้า พริกจินดาแดง ไม่ได้ตัดแต่งสาวให้เขานะ ปล่อยตามธรรมชาติเพราะว่าดูต้นกล้าก็ตอนแรกน่ะ มันจะรอดไหมก็เลยปล่อยตามปกติ เดี๋ยวมาดูด้านนี้ อันนี้พริกเดือยไก่พริกเดือยไก่เป็นปีแรกที่ปลูก ค่อนข้าง ใช้ได้นะ ใช้ได้เลยแหละ จับเขาเรียกว่าอะไรจับดอกจับเม็ด จับผลเร็วนะเนี่ย อันนี้พริกเดือยไก่ ถ้าเทียบกับ super hot รู้สึกว่าเดือยไก่จะมาเร็วนะเนี่ย อันนี้พริกเดือยไก่โซนนี้ ปลูกประมาณ100ต้นกล้า โซนนี้ประมาณ50กว่าหลุมนี่แหละ หลุมละ2ต้น1ต้นมั่ง สวย เม็ดพริกเขาโอเคใช้ได้ เดี๋ยวให้ดูเม็ดพริก อันนี้เดือยไก่ไม่ใช่แบบเม็ดขาวนะ เป็นพริกเม็ดเขียว เขียวก่อนแล้วก็แดง ความยาวของเม็ดพริกน่ะใกล้เคียงกับ Super Hot ความเผ็ดเดี๋ยวรอสักหน่อยก่อน ตอนนี้มันยังไม่รู้แบบ ยังไม่แก่จัดน่ะ ยังไม่แก่จัด แต่ว่าเด็ดชิมได้อ่อนๆ แต่ว่ายังไม่แน่นอน เดี๋ยวขอแตะ ก็ใช้ได้ เผ็ดเผ็ด ใช้ได้แตะลิ้น ตอนนี้ก็เป็นดาวเรือง ดาวเรืองปลูกแทรก แล้วก็มีเมล็ดพันธุ์หล่น เดี๋ยวมาดูพริกธันเดอร์ มันจะมีเรดธันเดอร์กับซูเปอร์ธันเดอร์ เดี๋ยวดูนี่มันจะมีสองแปลงที่ปลูกเนาะ เริ่มจากฝั่งโน้น พริกธันเดอร์นี่ก็เขาก็โอเคนะ มาเร็วนะ ถ้าเทียบกับ รู้สึกว่าเมื่อกี้ในซูเปอร์ฮอตเม็ดมันยังไม่โตใช่ไหม มาเร็วกว่า เดี๋ยวดูเริ่มจากไม่แน่ใจว่าอันนี้เป็นซูเปอร์ธันเดอร์เรดธันเดอร์ไปดูป้ายก่อน ครับแปลงนี้ก็จะเป็นเรดธันเดอร์ เนี่ยเม็ดเขาโตไวด้วยนะ สงสัยจะแดงประมาณกลางเดือนสิงหาแน่ๆเลยเดือน8เนี่ยโอเคใช้ได้ ดูให้ดูเม็ดพริกล่างๆสวยยาว รสชาติเผ็ดพอๆกับจินดาแดง รู้สึกว่าจะมีปัญหา แมลงเยอะนะ อันนี้คือ เรดธันเดอร์ เรดธันเดอร์ สวยต้นกล้าเขาสูงสูงดี ไม่ได้ปักหลัก ตัดแต่งสาวให้เขาเหมือนกัน ให้โคนต้นมันแข็งแรง นี่ใช้ได้ เดี๋ยวดูซูเปอร์ธันเดอร์ ซูเปอร์ธันเดอร์ก็จะเป็นแถวเนี้ย เม็ดพริกใหญ่ๆเนี่ยเขาชอบแบบงอเนาะ งอโค้งๆงอ อันนี้ซูเปอร์ธันเดอร์ ยังไม่เห็นเม็ดพริกเด่นชัดต้นนี้เห็นชัด ด้านนี้ ก็โอเค ใช้ได้ ยังไม่เห็นเม็ดพริกเท่ากับ เรดธันเดอร์เนาะซูเปอร์ธันเดอร์ ปลูกวันเดียวกันนะเนี่ย เท่าที่ดูมารู้สึกว่าพริกเดือยไก่กับเรดธันเดอร์แล้วก็ซูเปอร์ธันเดอร์เนี่ยค่อนข้างจะพอใจนะ พอใจ แต่ว่าจินดาแดงไม่เลย ปีหน้าแก้ตัวใหม่ หรืออากาศร้อนก็ไม่รู้นะ เพราะว่าต้นกล้ามัน ช่วงที่ลงนะต้นกล้ามันโตแล้วมันโตแล้วมันโตแบบ คล้ายๆว่ารากมันเดินช้าหรือเปล่าไม่แน่ใจอะ ก็เลยทำให้มีปัญหาชะงักการเจริญเติบโต แต่โซนนี้ต้นกล้าเขากำลังพอดีปลูก มันก็เลยแบบรากเดินเร็ว เร็วขึ้น แล้วก็ต้นกล้าเขาสมบูรณ์ อาจจะมีส่วน โอ้ยอากาศร้อน ร้อนมากเลย ตอนนี้7 โมงเช้าญี่ปุ่นนะ